เคยโพสต์เคยแท็ก ถึงน้องอยู่ประจำ ไปไสมาไส ก็เอิ้นก็ถามปานอยู่นำกัน เที่ยวไล่ว่าคิดฮอด มาจอดหน้าจอทุกวัน คำคมอมยิ้ม แชทโพสต์หวานหวานอ้ายกะบ่มาสู่อ่านอยู่บ่เซา แต่ตอนนี้บ่ฮู้เป็นหยัง หลายๆอย่างเบิ่งทรงเงียบเหงา อ้ายบ่เคยบ่แท็กบ่ไลน์หาคือเก่า คือเฮาฮักกันใหม่ๆ หมดแล้วบ่ฮัก เว้าสู่น้องฟัง แหน่ ยังฮักกันอยู่หรือว่าบ่แค บอกแหน่อ้ายคิดจั่งใด หมดแล้วบ่ฮัก หรืออ้ายกำลังมีไผ อ้ายจั่งบ่ค่อยสนใจคนที่อ้ายเคย บอกว่าฮักฮักฮักแน่ เว้าสู่น้องฟัง แหน่ หมดฮักกันแล้วบ่